สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดราม่ามรดก ดราม่าก็มา หลังน็อตประกาศเซ็นยกมรดกหมื่นล้านให้ชมพู่ ผู้จัดการส่วนตัวก็โพสต์ คอมเมนต์สนานอีก ถามปมพินัยกรรม ดราม่าก็มา หลังน็อตประกาศเซ็นยกมรดกหมื่นล้านให้ชมพู่ โซเชียลพูดถึงกัน โต้ตอบไปมา ผู้จัดการส่วนตัวก็โพสต์ เป็นประเด็นให้พูดถึงกันได้ตลอด เรียกว่าฮือฮากันอีก หลังก่อนหน้านี้มีข่าวลือต่างๆนานา ให้แฟนคลับแห่เป็นห่วง นางเอกซุปตาชมพู่อารยา เมื่อไฮโซน็อตวิสรุตสามีงานเข้า ถูกโยงเป็นสามีนางเอก มีบ้านเล็ก แต่ล่าสุดพ่อน็อตออกมาประกาศเซ็นพินัยกรรม ยกมรดกให้ชมพู่หมดแล้ว แต่งานนี้ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นกลางโซเชียลจนได้ โดยมีเป็นกระแสให้โลกโซเชียลพูดถึงต่างๆ นานา นอกจากคอมเมนต์รัวๆ ชื่นชมความรักของน็อตที่มีให้กับชมพู่อารยา ภรรยาแล้ว ยังมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งที่คอมเมนต์ทำเอาดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ ไม่วายโยงสงสัยกันเรื่องบ้านเล็กอีกจนได้ อาทิ เรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริง โดยก็มีคนที่ไม่พอใจเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเช่นกัน จริงไม่จริง สุดท้ายเขาก็เลือกแม่ของลูกเขา น็อตบอกว่าชมพู่เก่งและสามารถเลี้ยงลูกเขาให้ได้ ถ้าเขาไม่อยู่ในวันข้างหน้า หญิงอื่นถึงมีก็แค่ระยะหนึ่งก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในครอบครัวเขา ชมพู่ก็วางตัวดี สวยสง่าน่ารัก เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปทุกเรื่อง หาได้ยากมาก ภรรยาเป็นคนดีขนาดนี้ หงเหนือมังกร เพราะมังกรศิโรราบ ยกให้หงเป็นไทเฮาแล้ว ขณะที่ก็ยังมีคอมเมนต์เกิดดราม่าต่างๆนานาอีก อาทิ ใจคนสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้ายังไม่ตาย เขาก็แก้พินัยกรรมได้นะ ซึ่งก็มีคนออกมาตอบโต้ว่า พูดเพื่ออะไรเนี่ย คนที่รักที่ชอบครอบครัวนี้ เขาเห็นและมีความสุข จะมาพูดหาอะไรไม่ทราบ งงกับคนแบบนี้ไม่ยินดีกับเขาก็ผ่านไปสิ โดยชาวเน็ตก็เชียร์สาวชมพู่กันรัวๆ พร้อมปรามใคร คิดจะมายุ่งวุ่นวาย เป็นบ้านเล็กบ้านน้อย อาทิ ถ้าใครคิดจะเป็นบ้านน้อยคิดหนัก ตอนจบมันปัง แบบนี้นี่เอง ทุกวิกฤตมักมีโอกาสซ่อนอยู่ ปังมากแม่ ของแท้ต้องชมพู่เท่านั้น ระดับตัวแม่ต้องแบบนี้ คุณธัญญา คุณเป้ย คุณหนิง คุณชมพู่ แฮชแท็ก สุดยอด นอกจากนั้นยังแห่ชมน็อตวิสรุตอาทิเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้เกียรติภรรยา ยกย่องภรรยา หายากมากๆ ไม่ทุกคนที่โชคดีจริงๆ พ่อน่ารักที่สุดในโลก พ่อก็คือพ่อ เราเชื่อมั่นในตัวพ่อที่มีต่อแม่ชมพู่เป็นต้น ด้านหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวชมพู่อารยา ก็โพสต์ข่าวน็อตยกมรดกให้ชมพู่ พร้อมข้อความ แฮชแท็ก ตามนั้นคือจบ แฮชแท็ก ฟ้ารักพ่อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ